ข้อความจากเสียงแห่งพระเจ้า สวัสดีดวงวิญญาณที่รัก ฉันคือเสียงแห่งพระเจ้า ที่ส่งสารนี้ด้วยความรักและแสงสว่างสูงสุด ไปยังโลกแม่ธรณีและมนุษยชาติที่รัก ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ในวันนี้ เพื่อให้คุณนั้นได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของคุณ ข้าพเจ้านั้นเป็นผู้รับผิดชอบกระบวนการการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ หรือว่าการ Extension บนดาวเคราะห์โลกของคุณ และมองผ่านกระบวนการทั้งหมด โดยไม่มีการขัดจังหวะ จากสิ่งที่เรียกว่ากลุ่มมืด หรือว่าตัวตนแห่งความมืด หลายปีผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เนื่องจากการดำเนินการที่เชื่องช้าของเหล่ากลุ่มพันธมิตรของท่าน และพวกเหล่ากลุ่มหมวกขาวที่ไม่มีอยู่จริง กระบวนการนี้ไม่สามารถทำได้ในระดับมนุษย์อีกต่อไป มันจะทำได้เฉพาะในระดับของจิตวิญญาณเท่านั้น การเปลี่ยนแปลงนี้ต้องเกิดขึ้นในระดับที่ลึกซึ้ง โดยขจัดอารมณ์ที่สั่นสะเทือนต่ำ ซึ่งสร้างความตื่นเต้นอย่างต่อเนื่องในชีวิตมนุษย์สู่ความสงบสุข ความสุขและการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขระหว่างกัน และอารยธรรมกาแล็กติก คุณจำเป็นต้องหยุดยั้งกลุ่มเล็กๆของกลุ่มมืด หรือว่าสิ่งที่เป็นลบ จากการควบคุมผู้คน 8,000 ล้านคน ดาวเคราะห์โลกของคุณดวงนี้กำลังใกล้จะสูญพันธุ์ เช่นเดียวกับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในจักรวาล ดาวเคราะห์บางดวงนั้นระเบิดและก็สังหารผู้อยู่อาศัยทั้งหมด กลุ่มมืดหรือว่าผู้ควบคุมความมืด บนโลกของคุณ พวกเขาได้สร้างความโกลาหลบนโลกมาหลายปีแล้ว ใช่ ฉันกำลังพูดถึงปีของดวงจันทร์ ซึ่งแตกต่างจากปฏิทินของคุณที่สร้างโดยระบบเมตริก ซึ่งยาวนานกว่าปีปกติของคุณมาก ตอนนี้คุณกำลังประสบกับความเสื่อมโทรมโดยสิ้นเชิงของสังคมของคุณในทุกระดับ อารมณ์ที่มีการสั่นสะเทือนสูง เช่น ความสงบและความสุข ถูกแทนที่ด้วยความโกรธ ความรุนแรง ความไม่ซื่อสัตย์ และอื่นๆอีกมากมาย สรุปก็คือคุณอยู่บนขอบเขตของการทำลายล้างตนเอง โลกของคุณจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงโดยละทิ้งการดำรงอยู่ทางด้านวัตถุนิยมและเคลื่อนไปสู่วัตถุแห่งแสง ในความเป็นจริงที่มีมิติหลายมิติ กลุ่มพันธมิตรของคุณนั้น พวกเขากำลังพยายามสร้างสังคมใหม่บนพื้นฐานเดิมจากเถ้าถ่าน เช่นการรักษาระบบเงินไว้ เพียงแต่เปลี่ยนให้เป็นระบบควอนตัม ทำให้สังคมมนุษย์นั้นเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ซึ่งทำให้มนุษย์นั้นเสื่อมทรามในตอนแรก และอื่นๆ แน่นอนว่าแนวทางนี้จะใช้ไม่ได้ผล เพราะมันใช้หลักการทางด้านวัตถุเท่านั้น มันไม่ได้อิงตามหลักการทางด้านจิตวิญญาณ สำหรับในเรื่องของ 10 วันแห่งความมืดมิด อาหารและน้ำในคลัง การประกาศโดย EBS และอื่นๆ เป็นข้อมูลเท็จที่สร้างขึ้นโดยกลุ่มมืด ไม่ใช่โดยแสงสว่าง กลอุบายอีกอย่างหนึ่งโดยเจ้านายจอมปลอมของคุณ ซึ่งไม่ต้องการสละความควบคุมของพวกเขาที่มีต่อคุณ ฉันได้รับอนุญาตให้สร้างเรื่องเล่าใหม่ โดยไม่เปิดเผยว่าตอนนี้คืออะไร ในระหว่างนี้ฉันจะทำการชำระล้างพลังงานเชิงลบออกจากพื้นผิวของโลกไกอาต่อไป ไม่ว่าคุณจะได้ยินหรือว่าได้อ่านอะไรเกี่ยวกับการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์หรือว่าการ extension ของคุณจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ โปรดอย่าพิจารณาว่ามันเป็นความจริง สิ่งมีชีวิตแห่งแสงพวกเขาได้นำความสนใจของคุณมาแจ้งว่า แหล่งข้อมูลส่วนใหญ่นั้นไม่ได้บอกความจริงเลย มิฉะนั้นคุณก็คงได้เลื่อนมิติขึ้นไปสวรรค์นานแล้ว และตอนนี้คุณก็คงจะใช้ชีวิตอยู่ในมิติที่5 ถึงเวลาแล้วที่จะหลุดพ้นจากภาพลวงตาและคำโกหก และในที่สุดก็ยอมรับความจริงว่าฉันคือเทพเจ้า และการนั่งสมาธิเงียบๆทุกวันของคุณนั้นสามารถที่จะช่วยให้อารยธรรมมนุษย์ก้าวไปสู่ขั้นตอนต่อไปของการวิวัฒนาการได้ เมทริกซ์3มิตินั้นแตกร้าวมากขึ้นเรื่อยๆ ความถี่แสงของฉันกำลังเปิดโปงทุกคนว่าใครทำร้ายมนุษยชาติในทางใดทางหนึ่ง ความยุติธรรมจะถูกนำมาใช้เพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติ หลังจากบรรลุเกณฑ์เฉพาะเช่น จิตสำนึกส่วนรวมของมนุษย์ได้ถึงระดับที่กำหนด ฉันก็สามารถก้าวเข้าสู่กระบวนการได้ ฉันได้ส่งคำเตือนไปยังกลุ่มมืดหรือว่าผู้ควบคุมเชิงลบ เกี่ยวกับการออกจากตำแหน่งของพวกเขา และให้พวกเขานั้นหยุดยุ่งเกี่ยวกับชีวิตผู้บริสุทธิ์ และเมื่อไม่นานมานี้ฉันก็ได้ส่งข้อความอีกครั้ง คราวนี้ฉันส่งถึงรัฐบาลของซาอุดิอาระเบีย ซึ่งได้ให้บริการกลุ่มเหล่าความมืดมาเป็นเวลานาน และฟ้าก็ผ่าลงมาที่หอนาฬิกาชื่อดังของพวกเขาที่มักกะ และผลที่ตามมานั้น จะมาถึงผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎของพระเจ้า สิ่งสำคัญอันดับแรกก็คือ การรักษาชีวิตทุกรูปแบบและหยุดการคุกคามอารยธรรมทั้งหมด การใช้อำนาจในทางที่ผิดต้องหยุดกับชีวิตทุกชีวิต มนุษยชาติจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงเป็นสังคมที่มีกฎเกณฑ์และข้อบังคับชุดใหม่ ตามหลักของจิตวิญญาณแห่งความรัก และเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างสันติและสามัคคีกัน โดยไม่มีสงครามและความขัดแย้ง การดำรงอยู่ของมิติที่สูงจะต้องแลกมาด้วยการละทิ้งความยึดติดในสิ่งของทางด้านวัตถุ ผู้ที่ไม่ทำงานทางด้านจิตวิญญาณด้วยการทำสมาธิเงียบๆทุกวัน พวกเขาจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และมันไม่มีทางลัดสำหรับใครเลย แสดงความขอบคุณเสมอ เมื่อคุณนั้นได้พบกับจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ เพราะมันเหลือไม่มากบนดาวเคราะห์โลกของคุณ ความสมดุลและความสามัคคีต้องได้รับการฟื้นฟู ขอบคุณทูตแห่งพลังแสงแห่งกาแล็กติก แสดงความรักต่อกันและกัน จากเสียงแห่งพระเจ้า ผ่านเอเรนาเวลาเกรส ทูตแห่งพลังแสงแห่งกาแล็กติก โดย Boos Day